ความลับของคนที่มีเงินไม่ขาดมือ ไม่ใช่แค่ทำงานหนักกว่าใคร แต่คือเขามีความสัมพันธ์และพูดกับเงินไม่เหมือนคนทั่วไป และยิ่งไปกว่านั้น คุณรู้ไหมคะ ว่าคำพูดของเรากับเงินมีพลังมากกว่าที่คุณคิด เพราะทุกครั้งที่คุณพูดถึงเงิน จิตใต้สำนึกของคุณกำลังสร้างคลื่นพลังงานที่สะท้อนกลับมาหาคุณเสมอ แต่ส่วนใหญ่เรามักพูดกับเงินเหมือนพูดกับของที่ไม่พอ เงินหมดอีกแล้ว ทำไมเงินไม่พอใช้ และนั่นเองคือคำสั่งที่จักรวาลรับไปอย่างซื่อสัตย์ เงินคือพลังงาน ใช่ค่ะ เงินเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง มันฟังเราอยู่เสมอ และจะตอบสนองต่อคลื่นคำพูดที่เราส่งออกไป แต่หลายคนกลับพูดกับเงินในแบบที่ผลักมันออกไปโดยไม่รู้ตัว เช่น เงินหายอีกแล้ว ทำไมถึงไม่พอใช้สักที ทุกคำพูดเหล่านี้คือสัญญาณที่คุณบอกกับจักรวาลว่า ฉันขาด ฉันไม่มี และจักรวาลก็เพียงแค่ตอบกลับว่า ก็ได้ ไม่มี เงินไม่ได้หนีคุณไปไหน มันแค่รอให้คุณพูดกับมันถูกวิธี ในทางประสาทวิทยา สมองของเรามีระบบหนึ่งชื่อว่า Reticular Activating System หรือ อาร์ เอ เอส มันคือระบบกรองข้อมูลที่เลือกให้เราเห็นเฉพาะสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่เราย้ำในใจ หากคุณพูดว่า ฉันไม่มีเงิน อาร์ เอ เอส จะกรองทุกโอกาสทางการเงินออก แต่ถ้าคุณพูดว่า เงินไหลมาหาฉันได้ง่ายดาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกวัน สมองจะเริ่มค้นหาหลักฐานที่ทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ คำแนะนำจากคนที่คุณบังเอิญเจอ หรือความคิดใหม่ๆ ที่พาคุณไปสู่รายได้มากขึ้น เพราะเงินไม่ได้เริ่มจากกระเป๋า แต่มันเริ่มจากพลังงานภายใน เมื่อพลังของคุณเปิดรับ เงินจะหลั่งไหลมาจากทุกทิศทาง ทั้งจากงานที่คุณทำ จากโอกาสที่คุณไม่คาดคิด และจากคนที่อยากช่วยคุณโดยไม่มีเหตุผล ช่วงฝึกสนจริง ลองฝึกพูดกับเงินแบบนี้ดูนะคะ หนึ่ง ทุกเช้า ก่อนออกจากบ้าน สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดว่า วันนี้เงินจะหลั่งไหลมาหาฉันจากทุกทิศทาง ฉันขอบคุณที่เงินรักฉัน และอยู่เคียงข้างฉันเสมอ สอง ระหว่างวัน ทุกครั้งที่จ่ายเงิน ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟหรือค่าแท็กซี่ ให้พูดในใจว่า เงินที่ฉันให้ไปกำลังเดินทางกลับมาหาฉันหลายเท่า สาม ก่อนนอน หลับตาและพูดเบาๆว่า ขอบคุณเงินที่รักฉัน และขอบคุณที่หลั่งไหลมาหาฉันในทุกทางที่งดงาม เพียงเท่านี้คุณก็ได้เริ่มต้นบทสนทนากับเงินที่จะเปลี่ยนพลังชีวิตคุณไปตลอดกาล สรุปง่ายๆเลยนะคะ เงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม แต่มันคือพลังงานที่ไหลมาหาคนที่เปิดใจและเปิดคำพูดรับมัน และจำไว้นะคะ จักรวาลไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณขอ แต่มันฟังสิ่งที่คุณพูดซ้ำในทุกวัน คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ลองพูดประโยคนี้ในใจนะคะ เงิน ขอบคุณที่รักฉัน และขอบคุณที่หลั่งไหลมาหาฉันในทุกทางที่งดงาม เพียงเท่านี้คุณก็ได้เริ่มต้นบทสนทนากับเงินที่จะเปลี่ยนพลังชีวิตคุณไปตลอดกาล อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะเราจะเปิดเผยความลับของการปลดบล็อกพลังเงิน ให้คุณรับความมั่งคั่งได้แบบไม่จำกัด